มีเรื่องของความคืบหน้าในรัสเซียนะฮะ
อืม
หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ซึ่งเป็นกลุ่มทหารรับจ้างทำงานให้กับปูตินนะฮะ
ครับ อืม
ในการทำสงครามในยูเครนปรากฏว่าออกมามีคำวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคุณนพรัตน์
ครับ อืม ใช่ครับ ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ เยฟเกนี พริโกชินหัวหน้ากลุ่มองค์กรแวกเนอร์กรุ๊ปที่ออกมาฟาดงวงฟาดงาใส่ทางรัสเซีย แต่ล่าสุดวันศุกร์เปิดเผยคลิปผ่านแอป Telegram แล้วก็บอกว่า เรื่องสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนเนี่ยมาจากคำโกหกที่กุขึ้นมาโดยบรรดานายพลระดับสูงของกองทัพรัสเซียนะครับอันนี้ตามรายงานของสื่อรอยเตอร์
Руководство Минобороны, оно тщательно обманывает президента.
ครับ
คือเยฟเกนี พริโกชินเนี่ยอย่างที่บอกไปมักจะออกมาตำหนิรัฐบาลรัสเซีย
อืม
ต่อเนื่อง ซึ่งเขาบอกขัดกับบทบาทที่ตัวเองรับจ้างรบให้เขาอยู่ แต่ว่าในที่ผ่านมาก็บอกว่าเซอร์เกย์ชอยกูและ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะแล้วก็วารีเกราซิมอฟผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมเป็นพวกไร้ความสามารถในการคุมกองทัพ อันนี้คือพูดมาตลอดนะฮะแต่วันศุกร์เนี่ยเป็นครั้งแรกที่บอกว่าเหตุผลที่รัสเซียรุกราน ยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์นั้น เป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้เลยที่เขาบอกว่า จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เหนือความคาดหมายนะเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เพียงว่าฝ่ายกลาโหมของรัสเซียเนี่ยจะพยายามหลอกลวงทั้งสังคมและประธานาธิบดี แล้วก็บอกเรื่องเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นความบ้าคลั่งก้าวร้าวของยูเครน แล้วก็บอกว่าพวกยูเครนเนี่ยกำลังจะโจมตีเราทั้งหมดเนี้ยเขาบอกมันเป็นแค่เรื่องฟังสวยงามเท่านั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นไม่เรื่องจริงเลย
ครับ
แล้วเขาบอกด้วยว่าไอ้ที่ มีเกิดสงครามครั้งนี้เนี่ยเพียงเพราะว่าเพื่อให้พลเอกชอยกูจะได้ขึ้นมาเป็นจอมพล เพื่อเขาได้เป็นได้รับเหรียญวีรบุรุษเหรียญที่2แล้วเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ต้องการทำสงครามเพื่อให้ยูเครนปลดปล่อยทหาร
อืม
หรือว่าปลดแอกจากลัทธินาซีเลย
Никого не интересовало, какими усилиями
แล้วก็บอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่ามีผู้ที่อยู่ในชั้น ปกครองของรัสเซียรู้สึกไม่ค่อยชอบพอชอบใจ กรณีแคว้นดอนบาสของยูเครนที่รัสเซียส่ง กองกำลังแบ่งแยกดินแดนไปแอบคุมไว้อยู่ตั้งแต่ปี 2014 เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนกับได้และไม่พออยากได้อีกมากกว่าครับ
ครับ ครับ กลุ่มแวกเนอร์นะครับเป็นกลุ่มหัวหอกเลยคุณนพรัตน์
อืมครับ
ที่ทำการยึดครองพยายามปฏิบัติการนะฮะให้ได้มาซึ่งเมืองบักมุดของยูเครน
อืม ครับ
ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะ
อืม
คือรบกันหนักมากนะคือจุดพีคของสงครามจุดหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็พริโกชินท่านนี้นะครับที่เห็นในภาพ
ครับ
จิบชาอยู่ขณะนี้เนี่ย
อืมอืม
ก็ใช้ความสำเร็จในช่วงสนามรบของตนอันได้มาจากการสูญเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมากเนี่ยมาทำการวิพากษ์วิจารณ์มอสโกโดยไม่ต้องกลัวนะฮะว่าตนนั้นจะรับโทษแต่อย่างใด
อืม ครับ
และแม้ที่ผ่านมานะครับพริโกชินก็ยังไม่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีปูตินโดยตรง
ครับ
ซึ่งปูตินเนี่ยก็เป็นคนที่กลุ่มแวกเนอร์ต้องอาศัยบารมีอย่างที่สุดนะ
อืม ฮะ ครับ
แต่ว่าคลิปวิดีโอล่าสุดก็แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของเขานะครับที่
อืม
ขัดกับเหตุผลของการรุกรานยูเครนที่ปูตินได้กล่าวอ้างนะครับ
อืม ครับ
เพื่อทำให้ยูเครนนั้นปลอดทหารอันนี้คือคำกล่าวอ้างของตัวปูตินตอนยึดบอกว่าต้องการจะปลดแอกยูเครนนะต้องการให้ปลดจากการควบคุมจากนาซี
อืม ครับ อืมครับ
อันเป็นคำกล่าวหาที่กรุงเคียฟปฏิเสธมาตลอดคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
นับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นนะครับผู้ใดที่ออกมาคัดค้านหรือว่าขัดกับมอสโกในประเด็นนี้เนี่ยมักจะถูกปรับ
อืม อืม
ถูกลงโทษถูกจำคุกด้วยข้อหาว่าทำการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ
อืม
แต่หลังจากพริโกชินออกมาวิจารณ์รอบล่าสุดกระทรวงกลาโหมของรัสเซียและทำเนียบเครมลินก็ยังนิ่งๆนะ
อืม
ยังไม่ตอบโต้ใดๆซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าที่ผ่านมามอสโกก็ไม่ค่อยสนใจพริโกชินหรือว่า
ครับ อืม ปล่อยเขาพูดไป
บอกปัดคำบ่นเขาใช้ว่าคำบ่นนะ
อืม อืม
ของหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์เสมอมา
อืม